สวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official แล้วมาแล้วมาแล้วอยู่วัดปราสาท วัดปราสาทแบงนะครับผมนี่ครับเราอยู่หน้าวัดนะครับพี่น้อง อยู่นะครับผมเนี่ยตอนนี้ขบวน ครับ เพลงกำตึงครับน้องเพลงกำตึงครับพี่ โอ้ยขบวนเข้าป่าครับผม วัดปราสาทแบงนะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ อยู่ตำบล กาบเชิงครับตำบลกาบตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับผมครับน้องนี่ครับ มาเข้าวัดครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ฮะ วัดปราสาทแบงครับผมแบงแบงครับผมพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ในบริวารบริเวณวัดนะครับ ร่มรื่นมากครับพี่น้อง นี่ครับ อากาศร้อนสุดๆเลยครับพี่น้องครับผม ดูฮะ นี่ฮะ ครับ พาชมวัดนะครับพี่น้อง โอ้ ไปไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็สิทธิ์ เขาจะก็ไปก่อนนี่จะไปกินก็ไปก่อนเลย เออ ไปเลย เพลงทั้งนั้นไม่เห็นเลยนะ เอ้ยนู่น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 เพลงลูกทุ่งกันเลย นี่ครับพี่น้อง ไม่ตีรักเพลงกำตึง พี่น้อง ไปโหลดแม่ เดี๋ยวพี่น้องตอนนี้โอ้ยคือคักหลายครับพี่น้อง อ่ามีทางร้านกาแฟร้านกาแฟพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศสุดยอดพี่น้อง ไม่รู้อะไรเป็นนี่ยังครับพี่น้อง รู้ครับ โอ้ อ่าเพลงกำตึงล้วนๆพี่น้อง โอ้
พี่นะครับ ห้าบาทก็ร้อยหนึ่งนะครับมาที่
โอ้ยสอยดาวครับ
พนักงานของเราครับกำลังให้บัตรนะครับอยู่ด้านขวามือของผมนะครับวันนี้นะครับผมเราสุขสวัสดีครับทุกคนครับ
โอ้ พี่น้อง บาสมีแต่เพลงกำตึงไหม เออ โอ้ย นี่โอ้ยวัดไหมศาลาไหม
ลาไม้
เออศาลาไม้
ให้เราเราเรา
โอ้ยสวยครับวัดนี้ร่มรื่นครับพี่น้อง
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเลย
ร่มรื่นนี่เลยครับพี่น้อง โอ้ย ครับ
ให้ท่านได้นำรถไป
มาครับพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
มาเลยถูก
ครับ
มีทุกเพลงครับพี่น้อง โอ
ส้ม้เจิงบัดแปลเอา
ยเจดีครับพี่น้อง
รอบปีกยาทางได้โมโรมบอลที่นี่ให้ส้มเจิงวาง
ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมงานที่มาสักประสาทของเราวันนี้ครับ วันวันศุกร์แล้วก็ให้
โอ้ยเนาะ
รางวัลใหญ่ๆกลับบ้านวันนี้นะครับเออ
โอ้ศาลาการประเรียนเลยบาท
เดี๋ยวเราไม่เลิกนะครับถ้าเราขอเรา
ว้าโถ
ไม่หมดเราไม่เลิกนะครับพนักงานว่าว่าอย่างนั้นนะครับ
โอ
จะกุศล้ด้วย
ยเนาะเจดีครับพี่น้อง
เราไม่เลิกนะวันนี้ จนกว่าจะลำแสดง
นี่ฮะ
ยืมปืนร้านค้าปล้นร้านค้าน่ะ
สนามสนาม
เออพี่น้อง อยู่บ้านปราสาทแบงครับผม อะไรเขาแจกกันไหนอ่ะเขาแจกน้ำมาไหนอ่ะ เขายังไม่แจกดูเขาต่อแถวยาวเห็นไหมนั่น เออดูนั่นโอ้ย ซื้อกินดีกว่าไหม ซื้อกินดีกว่า โอ้พี่น้อง อ่าโถ โอ้ยลงฐานไหม โอ้ยเนาะ พี่น้อง อ่าโถ โอ้ยเนาะ อ่าลงฐานไอติมนะพี่น้องนี่ฮะไอศกรีมพี่น้อง อ่าโถ ขนมหวานครับพี่น้อง โอ้ละช่องก็มีพี่น้อง นี่นะพี่น้องเด้อเนี่ย นี่ครับ โอ้ยลงท่านหลายครับพี่น้อง นี่ครับ ไปลงครัวครับผม โอ้ยเนาะ อะไร เฮ้ยเนาะอันนี้คือโรงครัว มีอะไรกินเนี่ย เหรอ ข้าวผัดเนี่ยตักไหม เนี่ยตักแกงเนี่ย ตักให้ถ้วยนะข้าวผัดอ่ะ ข้าวผัดอะไรมันมีข้าวข้าวอะไรข้าวเจ้าเหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตักเจ้าตักก่อนแกงเนี่ย ใช่ไหมคุณยาย พี่น้องโอ้ยลงครัวแกงส้มครับพี่น้อง ว้าวันนี้เรามากินข้าวถึงสุรินทร์นะครับพี่น้องติดชายแดนเขมรเลยครับพี่น้อง โอ้ย
ตักแล้วไปกินไหนวะ
นั่งตักกินโลด
ฮะแล้วตอแกงตักราดอย่างเดียวอะ
ราดเลย กินแล้วอิ่มก็นอน เอ้ยเนาะหอนอีหลีพี่น้อง นี่ครับ นู่นครับพี่น้องลงท่านครับผมต่อแถวครับ โอ้ยตักก็นั่งกินโลด น้ำพริกอะไรเนี่ย โอ้เนาะอันนี้เขามารอลงทานด้วยนี่ พี่น้อง เนาะ โอ้ย เราก็มองนานๆเราก็นึกว่าน้องฮักแพง เหมือนอีหลีเลยนี่ เหมือนน้องฮักแพง อยู่กับสาวน้อย <laughs> เอ้ยเนาะ เหมือนป่ะเหมือนบอยพี่น้องถ้าเหมือนก็บอกเด้อฮะ อะไรนะ มากับหมอลำสิครับผม ครับเริ่มมาแล้วครับผม เริ่มทยอยมาแล้ว ดูเป็นป่ะหมอลำ นะดูเป็นเปล่าเราดูเป็นป่ะ ไม่เป็น เพลงกับตึงดูเป็นใช่ไหม เนี่ยเวลายิ้มก็เหมือนน้องฮักแพงนะยิ้มขอขอยิ้มหน่อยดิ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  ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มแป๊บนึงยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเออ <laughs> เออโถพี่น้อง นี่ครับคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ